เวลา 8:52 นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีน่านณฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านซึ่งมณฑลทหารบกที่ 38 ได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติในพื้นที่ 74 ไร่เพื่อให้กำลังพลและทหารกองประจำการที่สนใจในด้านการเกษตรมีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยเมื่อปลดประจำการจากพระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่ทหารกองประจำการที่เข้าร่วมโครงการนำกลับไปปลูกที่บ้านให้มีผักปลอดภัยบริโภคในครัวเรือนนำไปจำหน่ายสร้างรายได้เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนโดยมีมณฑลทหารบกที่ 38 กรมทหารพรานที่ 32 กองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 และกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 ร่วมดำเนินกิจกรรมหลัก 3 ด้านได้แก่การเกษตรประมงและปศุสัตว์ซึ่งแต่ละกิจกรรมประสบผลสำเร็จดีด้านปศุสัตว์ผลิตพันธุ์เป็ดและพันธุ์ไก่พระราชทานโดยกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 ผลิตเป็ดพันธุ์บางปะกงและกรมทหารพรานที่ 32 ไก่พันธุ์ประดู่หางดำไก่พันธุ์กระดูกดำไก่พื้นเมืองพันธุ์เหลืองหางขาวและไก่แดงสุราษฎร์ธานีด้านประมงผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโดยกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 ผลิตลูกปลานิลจิตรลดากว่า 1,100,000 ตัวทั้งยังมีการเพาะพันธุ์กบ 3 สายพันธุ์คือกบนาจากจังหวัดน่านกบทุ่งกุลาจากจังหวัดสุรินทร์และกบจานนาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนให้แก่ประชาชนด้านการเกษตรปลูกผักปลอดภัยทั้งผักกลางแจ้งและผักกลางมุ้งในพื้นที่ 9 ไร่และนำผลผลิตมาจำหน่ายให้ประชาชนในราคาย่อมเยาและนำไปช่วยเหลือประชาชนผู้ป่วยผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเพื่อลดรายจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้บริโภคผักที่มีราคาถูกมีคุณภาพและปลอดภัยต่อมาได้เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อสำรองไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่ 8 ไร่โดยกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 กรมทหารพรานที่ 32 และมณฑลทหารบกที่ 38 ในปีที่ผ่านมาสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์เพิ่มได้อีก 5 ชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์ 1 กระเจี๊ยบเขียวแตงกวาและโหระพาโดยในปี 2567 กรมชลประทานอยู่ระหว่างการขุดลอกตะกอนดินของอ่างเก็บน้ำห้วยสายขาวเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จะทำให้โครงการทหารพันธุ์ดีและราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังได้ดำเนินการช่วยเหลือโรงเรียนในการปลูกผักปลอดภัย 18 โรงเรียนในพื้นที่ 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอบ่อเกลือ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอทุ่งช้าง อำเภอสองแคว อำเภอเวียงสา และอำเภอภูเพียง โดยจัดชุดปฏิบัติการทหารพันธุ์ดีเข้าแนะนำและส่งเสริมการปลูกผักปลอดภัย การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา เพื่อผลิตเป็นอาหารกลางวันให้นักเรียน อีกทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายผลไปยังผู้ปกครองและชุมชนใกล้เคียง พร้อมทั้งขยายผลไปยังชุมชนในโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง 4 ชุมชน คือชุมชนตำบลถืมตองอำเภอเมือง ชุมชนเขตเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมือง ชุมชนตำบลม่วงตืดอำเภอภูเพียง และชุมชนบ้านป่าเปื่อยตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนับเป็นการน้อมนำพระราชดำริให้ราษฎรนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารในครอบครัวอันเป็นความมั่นคงของชุมชนสืบต่อไป โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันดีน่านเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป
ที่นี้ก็ได้ ขยาย ประโยชน์ไปที่ โรงเรียน ซึ่งที่จริงก็เรียกว่า ดีแล้วได้ประโยชน์มากเพราะว่าโรงเรียนนี้ก็ คุณครูบาง ท่านก็อาจจะไม่ได้มี ความรู้มากในเรื่องงานแบบนี้งานเกษตรนี้ก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ให้ เหมือนกับ สุขภาพที่ดีต่อ เด็กนักเรียนด้วยแล้วก็ครูที่ ทำอยู่ก็อาจจะได้ ความรู้แล้วก็นำไป ประกอบอาชีพส่วนตัวได้และใช้สอนนักเรียนได้ นี่ก็ยังพูดกับคุณครูว่าที่จริง อย่างงานเกษตรอย่างที่นี่ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้เป็นให้ความรู้เฉพาะ งานเกษตรเป็น รวม คือเข้าไป เขาก็เรียกว่าบูรณาการกับ วิชาต่างๆได้
จากนั้นพระราชทานถุงยางชีพแก่ผู้แทนหน่วยทหารป้องกันชายแดนด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้แก่กองกำลังผาเมืองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่32
เวลา 12:50 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จไปยังโรงแรมแชงกรีลาทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน แนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวเพื่อควบคุม และขจัดโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย พระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจากสัตว์สู่คน เกิดจากเชื้อไวรัสเรบีส เกิดขึ้นในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด ปัจจุบันยังไม่มียารักษาให้หายได้ หากผู้ป่วยที่รับเชื้อแล้วไม่รักษาอย่างทันท่วงที มักจะเสียชีวิตเกือบทุกราย ทั้งนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยในการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญด้านสาธารณสุขของประเทศ จึงโปรดให้ดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมาตั้งแต่ปี 2559 ภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว บูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้ 8 ยุทธศาสตร์ เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยและทั่วโลกภายในปี 2573 ทางนี้ภายหลังจากการระบาดของโรคโควิด -19 เริ่มคลี่คลาย ได้มีการดำเนินมาตรการที่เข้มข้นขึ้น อาทิรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคในสัตว์ การทำหมันสุนัขและแมว และการจัดการสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นระบบ ปรับปรุงระบบเฝ้าระวังโรค และสร้างความมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งแนวทางการดำเนินงานแบบบูรณาการภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน แสดงให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ของแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว One Health Concept ในการแก้ไขปัญหาโรคที่แพร่จากสัตว์มาสู่ค และสามารถเป็นต้นแบบในการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่ประเทศต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างอนาคตที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน
ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 38 แห่งและอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมคณะในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อยกระดับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรให้เป็นไปด้วยความถูกต้องเรียบร้อยและรวดเร็วโดยรางวัลที่ 1 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชและมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
ที่ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดีเด่นและผู้แทนสถานศึกษาที่จัดการศึกษามีคุณภาพได้มาตรฐานดีเด่นเข้ารับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2566 โดยการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษากระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินมาเป็นปีที่ 60 แบ่งเป็นรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษาและรางวัลประเภทสถานศึกษาซึ่งปีนี้มีนักเรียนนักศึกษาได้รับรางวัลจำนวน 197 คนสถานศึกษาได้รับรางวัลจำนวน 114 แห่งและสถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทานติดต่อกัน 3 ครั้งภายใน 10 ปีจำนวน 11 แห่ง
เวลา 13:34 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 69 ณ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและเปิดโอกาสให้ศิลปินไทยได้มีเวทีแห่งการสร้างสรรค์ในระดับชาติโดยส่งผลงานประเภทจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์และสื่อผสมเข้าประกวดจากการคัดเลือกและตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีผลงานที่รับรางวัลประเภทต่างๆ 11 รางวัลและได้รับคัดเลือกเข้าร่วมแสดง 54 ชิ้นอาทิประเภทจิตรกรรมปลดระวางผันแปรประเภทประติมากรรมดินน้ำลมไฟก่อเกิดพลังแห่งชีวิตความอุดมสมบูรณ์ประเภทภาพพิมพ์ทิเซลและประเภทสื่อผสมการฝึกฝนเป็นหนทางสู่ศักยภาพที่ไม่สิ้นสุดผู้สนใจสามารถเข้าชมได้จนถึงวันที่ 10 มกราคม 2568 ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันยกเว้นวันหยุดวันนักขัตฤกษ์และจะนำไปจัดแสดงณสถาบันศิลปะในส่วนภูมิภาคต่อไป
ที่หอพระไตรปิฎกวัดโสธรวรารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์เชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังและสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระเทพภาวนาวิชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราและเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามและถวายชุดหนังสือธรรมนาวาวังแด่พระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทรา13 รูปรวม 355 ชุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมฉบับธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาตาปิตุบูชาอาจาริยบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าพร้อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์และคติธรรมประกอบสำหรับพระราชทานแก่วัดและสำนักเรียนบาลีเพื่อนำไปเผยแผ่สอนประชาชนเป็นการต่อยอดให้ประชาชนได้ศึกษาธรรมะที่ถูกต้องด้วยทรงห่วงใยและปรารถนาให้มีหลักธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจอันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพและสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทาน500ชุดกระเป๋ายาพระราชทาน200ใบและกระเป๋านักเรียน500ใบพร้อมจัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนในตำบลฟ้าห้ามเพื่อเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยโดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ240คนมีผู้ป่วยส่งต่อ4คน จากนั้นลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้พิการด้านการเคลื่อนไหวและป่วยติดเตียง3คน จังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่น้ำปิงตอนบนและลุ่มน้ำกวงตอนบนทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนถึง 8 ตุลาคม 2567 ได้รับผลกระทบ 21 อำเภอ 140 ตำบล 1,686 หมู่บ้านมีผู้เสียชีวิต 10 คนปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายและเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ที่ศาลาประชาคมบ้านปากกันตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานายโชคนรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน150 ชุดจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอนาทวีซึ่งมีบ้านเรือนถนนและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย10 ตำบล92 หมู่บ้าน 25,139 ครัวเรือน 11,468 คน ซึ่งทางอำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการทหารตำรวจ จิตอาสาให้ความช่วยเหลือด้วยอพยพขนย้ายสิ่งของและแจกกระสอบทราย พร้อมจัดตั้งศูนย์อพยพเพื่อการพักพิงชั่วคราว ขณะนี้ฝนหยุดตก ระดับน้ำลดลงสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เข้าสู่ภาวะปกติแล้วจากนั้นผู้ราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และได้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่ประชาชนสามหลังคาเรือน ซึ่งต่างรู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ที่กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายอาทิสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดกำลังพลจากกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติสมาคมแม่บ้านทหารบกและจิตอาสาภาคประชาชนร่วมกันบรรจุถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 15,000 ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและปัตตานีช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นขอเชิญประชาชนร่วมแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ได้ที่เลขที่บัญชี 020-3-04545-1 ธนาคารไทยพาณิชย์กระแสรายวันหรือสแกน QR Code e-Donation บริจาคผ่านระบบ Mobile Banking ได้ทุกธนาคารใบเสร็จสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 020546546